อาชีเสียงหล่อจ้า
เสียงตบมือสักนิดเป็นกำลังใจ
หัวใจไว้เฉียบพลันค่ะ เนี่ยชอบพี่คนนี้
โอ้โห สโลโลแจ็ค สุดยอดน้องคิวศรีธัญญา เขาจะโชว์อะไรนะฮะจับตาดูนะครับ หาดูได้ยากนะครับอย่างนี้จัดเต็ม ดูนะฮะ อย่าบอกว่าเขาจะโยนขึ้นไปข้างบนนะ
เด็กๆที่ดูอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ
เฮ้ย โอ้ติดเขาบอกว่าอย่า
อย่าโยนสูง
เอาใหม่เอาใหม่ ขอใหม่อีกรอบ ขอใหม่อีกรอบ เฮ้ยโอ้โหสุดยอด อย่าบอกว่าโยนมีดนะ เฮ้ย สูงกว่านี้หน่อยได้ไหม ขอสูง
งานขาวดำค่ะ ไว้อะไรอาชีครั้งสุดท้ายค่ะ วันนี้เผาแล้วจ้าภารกิจ
หลบให้ดีแล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่รับล่ะ
บอกเด็กๆนะฮะอย่าไปลอกเลียนแบบนะเป็นความสามารถเฉพาะตัว
อัน มันอันตราย
อันตรายนะ
โอ้โหสุดยอดเสียงตบมือสักนิดนะ
เอา
ขอเสียงตบมือไม่มีเขาเลยโยน
มันมันพี่ก่อนมันพี่ก่อน
พี่ก่อน ต้องตบมือนิดนึงชมใหม่อีกรอบ สุดยอด อ่า รวมนะ ของน้องคิว
คิว ศรีธัญญา
อ่า นี่ดูไขว้ขาด้วย สุดยอด ไปแล้วทีมงานไม่เข้าไปช่วยน้อง โอ้โห
โอ้มีมีสโลด้วย
มัวแต่สโลอยู่
ไอ้ข้างหลังก็สโลด้วย
ไม่ไปช่วยลูกพี่เลย เออ เออ สุดยอดอลังการงานสร้างทีเดียวจากน้องคิวศรีธัญญา โอ้โห ลีลาสเต็ปสุดยอดมาก อ่ะต่อไปนะ ดูนะฮะ
เขาเคยได้รับรางวัล
อะไร
จาก
รางวัลอะไรนะ
ให้หัวใจด้วยนะมาดูอ่ะแบตก็
สังเกตดูดีนะครับนักชุดนี้
อ่ะ
จะหมดแล้วนะ
เคยได้รับรางวัลจากเจ้าชายแคนทักกี้แล้ว
เป็นกำลังใจ ให้กุหลาบก็ยังดีนะเธอ
และนี่เขาปิดตาเขาจะรับไหวเหรอ
เดี๋ยวลองดูครับนะครับนะจับตาดูดีนะครับนะ
เธออยากรู้แต่เธอไม่ให้กำลังใจฉันเลย
อ่า
นะครับนะได้ความสามารถเฉพาะตัวว่าเขาทำได้ยังไง
อ่า
นะครับนี่นะครับนะปิดตาควงมีดตบมือเป็นกำลังใจพี่น้องครับนะฮะ นี่เลยนะครับนะสุดยอดจริงๆเลยนะครับนะครับ
โอ้โห ปิดตาด้วย
ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงครับนะ
โอ้โห มันมันปิดข้างเดียว
ปิดข้างเดียว
เราก็นึกว่าปิดสองข้าง
อันนี้เป็นมุกหยอก
อ๋อ
ขอใจให้กำลังใจกันด้วยนะค
มีอะไรครับพี่เข่ง
ๆเดี๋ยวชุดชุดต่อไปนะครับ
ะ วันนี้มางานอะไรพี่อา
อ่ะ
นี่นะ
ฉีเมื่อสักครู่มีคนถามว่าเบลเป็นหลานเหรอไม่ได้เป็นหลานค่ะนับถือเหมือนพี่ชายคนนึงแล้วก็เลยเอาโลงศพ
ดูชุดต่อไปเลยนะฮะ
จับตาดูดีนะครับนะเขาจะเล่น
มาให้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
เอ่อเรื่องหมวกนะครับนี่นะครับ
มาฉีดยาศพมาแต่งตัวศพให้แกค่ะ
โอ้โห
ด้วยความไวนะฮะ
ขอบคุณนะคะสำหรับกุหลาบ
สุดยอด
ชุดนี้ใช้เวลาฝึกฝนมาสิบแปดปี
ขอ
อะไรนะคุณเข่ง
แค่ให้กำลังใจก็จะได้แบบ
สิบแปดปีนะ
สิบแปดปี
ครับผมนะ
เก็บบรรยากาศให้นานๆ
อ่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
พลาดจะพลาดอยู่
ถอยก็อ่า
ตบมือกันหน่อยครับนะครับนะ เขาเป็นนักกายกรรมที่บ้ายอด้วย
แล้วครับ
สอง
อ่า
หกแปด
ครับผมโอ้โห เฮ้ยพี่เข่งไหวไหมอย่างนี้
ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามนะคะ
อันนี้สุดยอดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับนะโยนขึ้นมาปึ๊บ
สองหกแปดค่ะ
โอ้โห
ตบมือกันหน่อยครับนะครับนี่นะฮะเอากระดาษหมด
แล้วทำไมก็ต้องโบยอย่างนี้ด้วย
เอาเพื่อโปรโมทตัวเองนะ
อ๋อ เฮ้ยโอ้โห
นี่นะครับตาด้วยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวชม
โชว์
ชมชุดต่อไป
อ่ะชมนะฮะจับตาดู ชิ้นต่อไป
ยังไม่หมดนะครับนะผ้าธรรมดา
อ่ะ
เขาจะทำอะไรเราไม่รู้เพราะเขาไม่ยอมบอก
เหรอ
จับตาดูดีครับนะผ้าเปล่าๆนะครับนะด้านในมีอะไรจะเป็นนกหรือเปล่า
เหรอ
เป็นนกหรือเปล่าดูดูดู
เลขที่บ้านอาชีค่ะ
ไม่มีอะไรนะเมื่อกี้ไม่มีอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับนะ
อะไร
เลขที่บ้านอาชีจ้ะ
นี่เลยนะครับ
ไม่มีอะไร
ออกมาออกมาเป็นนกเป็นนกแน่นอน
จริงเหรอ
นกสีขาว
เฮ้ย
ออกมาจริงไม่ตบมือกันหน่อยด้วยครับตบมือกันหน่อยนะ
เฮ้ยมาได้ยังไงคุณเข่ง
ครับนะ
นกมาได้ยังไง
เขาฝึกฝนมาครับนะ
อ๋อ
เขาบินบินบินเดี๋ยวเราดูดูจับตาดูดิเป็นนกจริงหรือเปล่าผมถามว่าบินเดี๋ยวบินให้ดู
ไม่เห็นมันบินเลย
บินไปด้านนู้นเลยด้านนู้นเลย
ไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว ติ๊กตอกเตือนแล้วนะเดี๋ยวปิว
เอ๊ะมีมีมีพยักหน้า
เขาคุยกับนกได้ครับ
เหรอ
ไปแล้วครับหนึ่งสองไปแล้วครับไปแล้วครับ
เอาไปไหนอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
บินไปไหนล่ะ
อยู่ไหน
ไอ้ที่ไหนอยู่ตรงอยู่ตรง
อยู่ อยู่
เลิก
นู้น
ไหนอยู่ข้างหลังนู้น
เลิกถามเรื่องเลิกเลิกถามเรื่องนั้นนะ
ครับ
ไวจริง
มันเตือนเมื่อกี้ละเมิดสิทธิ์แล้วนะ
เขาเคยไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้ว
ๆเอ้า เดี๋ยว
ได้รับรางวัลจากเจ้าหญิงมาการีเบสฟูด
อุ้ยสุดยอดมาก
นะครับนะ
อะไรฮะ
ห่วงไม่รู้ว่าจะทำอะไร
อ่ะ
จับตาดูดีแล้วกันนะครับ
ครับผม
เขาเป็นลูกชายของหงจินเป่า
เหรอ
นี่เลยนะครับนะจับตาดูดีนะครับพี่ครับนะนี่
นกชิเป่าเมืองไทย
นะครับนะจับตาดูดีนะครับนะว่ามันมีชีวิตหรือเปล่านะครับ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ
อ่า
ดูนะฮะ
ถ้าไม่ม อะไรดิ
เดี๋ยวดูครับเลี้ยงเป็นรถเลยเห็นไหมล่ะอ่านะครับตบมือกันหน่อยครับนะครับนะ
เออ โอ้โห
เพราะเป็นนักเกกรรมที่บ้ายอ
เหรอ
ครับผมนะฮะ
พี่เก่งทำได้ไหม
ทำได้ครับแล้วแต่ผมเห็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีแรงนะครับมันมีแรงนะ
สุดยอดมากเลย
ไม่ห่วงจิตวิญญาณ
เหรอ
ครับนะครับจับมือเปล่าๆนะครับนะเหมือนเหมือนบังคับได้เป็นแบบอัธยาศัย
เหมือนมันลอยอยู่ในอากาศ
นี่ มาแล้วเลื่อนไปแล้วหายไปแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อันนี้อะไรข้างหลังอ่ะ
นี่ครับนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะ
อ่า
เริ่มเห็นไหมนะไวไวมากไวมากนะ
ไวไว
ไวจนเมียบ่นครับ
เฮ้ยคนละไว
ใช่ค่ะแกตอนนี้แกเปิดอยู่ที่
เดี๋ยวก็จะทำแบบหมุนหู
อ่า
วังน้ำเขียวค่ะ
อ่าหมุนหมุนหมุนจับตาดูดิหนึ่ง
แล้วก็อ่าตุย
สองสามเฮ้ย
ตุยที่วังน้ำเขียวค่ะแต่ว่าเอาร่างมา
ไปแล้วนะครับนะสวยงามมากครับสวยงาม
เฮ้ย
ที่กรุงเทพค่ะ
เฮ้ยมันมันไม่ตามเลยอ่ะ
ยังยังเฮ้ยยังไม่หมุนเลยเหรอ
ขออีกรอบ
นี่เป็นมุกหยอกหยอกหยอกนะครับ
อย่าบอกนะ
จับตาดูดีนะ ติดติดติดเล็กมันเล็กไปมันติด
อย่า พี่เข่ง
นะ
อย่าบอกว่าจะมุดข้ามนี่ออกทะลุนี่
มันเป็นความสามารถของเขา
โอ้ยผมทำไม่ได้หรอก
ชุดนี้ฝึกมา ยี่สิบ ปี
จริงเหรอ
จริงครับ
อ่ะขอดู
จับตาดูดีนะ
อ่ะ
ถ้าเกิดขบวนได้ต้องตบมือดังๆเลยนะจับตาดูดีนะครับนะครับ
ไหวนะ
การจับกรรมศรีธัญญาโชว์
เอ้ย เอ้ยมีท่าเต้นด้วย
ให้พุ่งให้พุ่ง
อ๋อให้พวกแหมมัวแต่ยืนเต้นอยู่
จับตาดูดีนะ สูบดูดีนะพร้อมไปเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เข่ง
ตบมือกันหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับนะกระดาษดีไหมกระดาษเอายังดีอยู่นะครับ
ห่วงเล็ก